เจ็ดลูกเจ็ดลูกหมื่นสาม
อ๋อนึกว่าเนี่ยนี่จ้วงเลย
ก็พูดไทยอยู่เนี่ยสาบอีสานได้ยังไง <laughs> มิลเลง
อืม
One, two, three, come on!
เดี๋ยว เอามา
ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ตันหยงและ
ลุงหนุ่ยครับผม
จากช่อง NY สายเกา
เก้า
อยากจบนะคะ วันนี้เราก็จะมา กินมะม่วง
อันนี้
แอปเปิลนะคะ ในเกาหลีครั้งแรกนะคะ
มะม่วงแอปเปิลเหรอ
ใช่ค่ะ เขาเขาเรียกกันนะ
เหรอ
ว่ามะม่วงแอปเปิลนะคะ
ได้ได้ได้กี่ลูกนี่
แล้วก็จะทำน้ำจิ้มอีสาน
ลูกลูก ลูกเล็กๆ
สุดแซ่บนะคะ
สามเจ็ดลูกเจ็ดลูกหมื่นสาม
นี่นะคะ
โอ้หมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามพันวอนนะคะ หรือประมาณ
สี่สี่ สี่ร้อย
สี่ร้อยนะคะ แพงมากเลยนะเนี่ย
ประมาณ มาแพงฮะ
เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มอีสานสุดแซ่บ ไปกินกับมะม่วงด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำจิ้มแซ่บๆสู่กันกินนะคะ
รีบปรุงเลยจ้า
จ้า
น้ำลายสอจ้า
โอเค เรามาปรุงน้ำจิ้มแซ่บๆง่ายๆแบบอีสานอีสาน กันเลยนะคะ ใส่พริกลงไปเลยจ้า
สไตล์
น้ำตาลนะคะ ลงไปเลยจ้า ปลาร้านะคะ เขากลัวช้อนมันเปียกแล้วไปตักข้าวคั่วไม่ได้
เทลงไปเลยจวกไปเลยเขาว่า
เอานึกว่าเนี่ยนี่จ้วงเลย
เอาเออพอแล้ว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 
นี่นะคะ หัวใจหลักสำคัญของเรานะคะ ก็คือข้าวคั่วนี่เอง เพิ่มความหอมนะคะ
หอมแดงไม่มีนะครับเพราะว่าหอมแดง
ถ้าใส่หอมแดงยิ่งจะโอ้สุดยอดนะคะ หอมแดงเราหมดนะคะ กินตามยถากรรม ข้าวคั่วนี่เราใส่ตู้เย็นนะคะ มันจะ หอมนานนะคะ ว้าว
บนไปนะครับ นี่นะครับ
โชว์หน่อย
โชว์มีแต่น้ำปลาร้า
อืม
เดี๋ยวจะหกซะก่อน เดี๋ยวก่อนต้องจับมันมีคน คือน้ำลายออกๆแล้วครับผม แล้วครับผมน้ำจิ้มคนได้ที่แล้วนะครับผม ซวย
หอม หอมมากๆช้อนวางไว้นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะมะม่วงแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชิมแล้วก็จะบอกนะคะว่ามันเป็นกลิ่นเอาจะมากัดอะไรกัน
กรอบไหม
อืม
กรอบตรงเนี้ย
อืม สุดยอด อืมขอร้อง อืม อร่อยนะคะ ไม่เปรี้ยวมาก รสชาติไม่เปรี้ยวนะคะ ไม่เปรี้ยวมากเนาะ ธรรมดาธรรมดา
เหรอ ไม่เปรี้ยวเลย
เนาะ
อืม ไม่เปรี้ยวเลย
หวาน ใช่ไหม มันธรรมดาธรรมดาน่ะ ไม่เปรี้ยว
อืม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านี่แข่งกันเข้าห้องน้ำนะจ๊ะ
อร่อย แต่สีมันสวยดี น้ำจิ้ม
อยากกินแบบว่า สดๆจากต้นเนาะ เอาละละได้เท่านี้ก็ดีละ แต่อยากกินทุเรียนมากตอนนี้ ปีนี้ยังไม่ได้กินสักลังเลย
เดี๋ยวเราจะไป ซื้อทุเรียนมากินแล้วก็มาบอกราคานะว่าเท่าไหร่ <laughs> ที่เกาหลี อันนี้มะม่วงก็เพิ่งกินครั้งแรกเนาะมะม่วงเล็กในเกาหลี
อืม
แล้วก็มะม่วงสีแบบนี้
ครั้งแรก ไม่ค่อยซื้อกินเท่าไหร่
มันแพงมากเนาะ เดี๋ยวนี้มีหมดทุกอย่างเนาะ มะม่วง มะม่วงเบาก็มีเนาะ มีมาทุกปี
ยังไงมะม่วงเบา
มะขามอ่อน
ยังไงมะม่วงเบา
ไม่รู้เขาเรียกว่ามะม่วงเบาแต่บ้านหยงเรียกมะม่วงน้อยนะ
ก็เหมือนอันนี้แหละมะม่วงน้อยอ่ะ
ก็คือมะม่วงเล็ก
อืม
มันจะไม่เปรี้ยวมากเนาะมะม่วงเล็ก
ว้าว กินจนลืม คุยเลย อร่อยมากนะครับผม ใครกินแล้วมันน้ำลายสอบ้างนะครับ ใครว่าใครดูคลิปนี้น้ำลายสอบ้าง กดหัวใจให้หน่อยนะครับผม
กดไลค์ กด คอมเมนต์ กันบ้างนะคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่า ทำงานเลิกดึก
เลิกงานสองทุ่ม ถึงบ้านก็เกือบสามทุ่ม
อื้อหือ กรอบมากเลย
นึกว่าเสียงเคี้ยว เม็ดมะขาม
นึกว่าฟันตัวเองหัก <laughs>
อ๋อ
แขนเคิก กัดแขน
อืมอร่อยนะคะ กำลังพอกิน มีอมเปรี้ยวนิดๆไม่เปรี้ยวมาก
เอาแช่ตู้เย็นไว้
อร่อยเลยนะคะ
กี่วันนะ
เราซื้อมามันวันอาทิตย์
อืม
หรือวันเสาร์
มัน มันโดนอันนี้ มันโดน ตู้เย็นเกาหลีเย็นมากนะครับจน
ซื้อตั้งแต่วันเสาร์
เอาวางไว้ข้างๆฝาผนังก็เป็นน้ำแข็ง
ตู้เย็นมันเก่าแหละ มันก็เลยไม่ดี เป็นน้ำแข็งอยู่ช่องนี้
เหรอ สวยไหม
อืม ไม่ได้กินส้มนานแล้วนะ อยู่เกาหลีนะนะ ไม่ได้กินมะม่วงนานละมะม่วงเปรี้ยว
โอ้
มะม่วงน้อย
แซ่บเลยเนี่ย แต่ว่ากินเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยว จะเจ็บท้องตอนกลางดึกนะครับ แขกจะมา
อืมเว้ยเอาเลย
แมคโครนะครับผม นี่ครับ ตักเป็นแมคโครเลยครับ จิ้ม
กิบจะแซ่บค่ะลุงหน่อย คุยคุยเอา เยอะๆเลยนะคะ
ก็พูดไทยอยู่นี่สาบอีสานได้ยังไง
อืม
เลย
อืม
ทำไมไม่เอาคำใหญ่ๆไปเลยอันนี้ไม่มีรูนะครับตรงกลาง ตรงเป็นตรงหัวมัน จะโซยจนน้ำจิ้มหมดเลยมัน ตักเอาบนปันช้อนมา คนตัดต่อแพนซูมออกมาเลยนะครับว่ามันย้อยขนาดไหน
แต่กล้องซูมเข้าไปเลยนะคะซูมเข้าไปเลยค่ะ
สาบปลาร้าอยู่เนาะ มันสาบผ้าอยู่ในหน่อยลำดิ ปุ่นแหละ
สลัดนี่หอม
ห้านี่อัน เมียงเมียงเลยนะเนี่ย ถ้าว่าหานี่คนเมือง โอ้ยโอ้ย เอาแล้วครับผมน้ำจิ้มจะหมดแล้ว
แสบท้องเจ้าๆแล้วนะคะ
พอแล้วครับนี่กินข้าวไม่ไหว
อืม ย้อยแบบ
มันไม่เปรี้ยวอ่ะ ตาเลยไม่หยีอย่างเงี้ย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็แสบท้องแล้วนะคะ
แสบท้องแล้วครับ เดี๋ยวจะแย่งกันเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน
<laughs> เดี๋ยวพวกเราจะไปกินข้าวกันนะคะ เพิ่งเลิกงานแล้วอยากกินเปรี้ยวๆก็เลยมา จัดมะม่วงนะคะ แล้วก็มาโชว์ทำ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะคะ ง่ายๆแบบอีสานอีสานแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ เหมาะกับมะม่วงมากๆเลยนะคะ
มะม่วงอ่อนนะครับกรอบ
อันนี้มะมะม่วงที่เกาหลีนะคะ ราคาก็บอกไปตอน
ต้นคลิป
ต้นคลิปแล้วนะคะ แพงมากเลยนะคะ
อย่าคิดเป็นเงินไทยนะครับ แล้วจะไม่ได้กิน
<laughs> ใช่ค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแน่นอน
กั้นใจซื้อเอา <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ทักทายกันนะคะ บ๊ายบาย